สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถเป็น Toyota Innova นะครับ เข้ามาอัปเกรดนะครับ จอ Android จากเดิมนะครับ ให้มีสเปคที่แรงขึ้นนะครับ ตัวนี้เดิมคุณลูกค้าใช้เป็นสเปค สองสามสอง นะครับ ตอนนี้คุณลูกค้ามาอัพเป็นสเปค สี่ทับหกสิบสี่ นะครับ ความไวก็จะ ลื่นไหลกว่านะครับ และคุณลูกค้าก็ได้เลือกนะครับ ติดเป็นตัว อ่าเป็นตัวแอมเพิ่มเติมนะครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับสำหรับจอ Android เฉพาะนะครับ ตัวนี้ไม่เกะกะนะครับ ไม่ต้องไปติดตั้งที่ใต้บ่งใต้เบาะเลยนะครับ เราสามารถยัดเข้าไปด้านหลังของคอนโซลวิทยุตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเพิ่มมิติเสียงนะครับ ให้จอ Android เนี่ยก็คือมีเสียงที่ ขับแล้วเนี่ยก็คือฟังได้ไพเราะขึ้นเสียงดังขึ้นนะครับ ชัดเจนขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบตรงรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวมาลอง ฟัง คลิปเพลงกันนะครับ ตัวแอมนะครับสามารถปรับได้นะครับ ปรับจูนความปรับเบสสูงเบสต่ำนะครับ ความแหลมได้นะครับ ประมาณนี้ อ่าเนี่ยครับ หน้าจอจะคมชัดนะครับ เป็นจอของ M-Max นะครับ ตัวนี้ Ram สี่ Rom หกสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวลองขยายหน้าจอนะครับ อาจจะสังเกตนะครับอ่าเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ เสียงจะกังวานนะครับ ชัดกว่า นะครับ ที่จอ Android ขับตรงๆนะครับ เราสามารถนะครับ ปรับได้นะครับ ปรับได้ที่ตัว ตัวแอมนะครับ ว่าเราจะให้เสียงแหลมเพิ่มขึ้น เบสเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้นะครับ เพียงใช้ไขควงตัวเดียวนะครับ หมุนเข้าไปที่ด้านหลังของแอมนะครับ ชอบแหลมชอบเบสนะครับ ปรับจูนได้เลยนะครับ ตามใจชอบ อ่านี่ก็จะเบสเยอะ เบสเราก็จะปรับ ให้พอเหมาะนะครับ อ่าต่อไปเราจะปรับเสียงแหลมนะครับ ครับก็เดี๋ยวมาชมคลิปนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test นะครับ test เสียงลูกค้าจะให้ช่างนะครับ test เสียงปรับเสียงแล้วก็จะปรับเสียง แต่งเสียงอะไรให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เพื่อให้ลูกค้าใช้งานได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะให้ช่างนะครับดู test ต่างๆให้นะครับ สังเกตว่าหน้าจอนะครับไหลลื่นนะครับนี่เป็นโหมด test นะครับ สามารถที่ จะเข้า YouTube นะครับ ได้รวดเร็วแบบนี้นะครับ เพราะเป็นจอนะครับ Ram สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเข้าเลยแบบนี้ได้เลยนะครับ รถคันนี้นะครับ ติดแอมเพิ่มนะครับ แอมที่ตรงกับรุ่นของ Android นะครับ ซึ่งซ่อนอยู่ด้านหลังนี้เลยนะครับอ่าเป็นแอมตัวเล็กแต่ให้คุณภาพสูงนะครับของเสียงนะครับ ไม่ต้องมาใส่ใต้เบาะให้วุ่นวายนะครับอ่าเดี๋ยวเชิญช่าง test เลยครับอันนี้เป็น control พวงมาลัยได้นะครับอ่าแบบนี้นะครับ สามารถ control พวงมาลัยได้นะครับอ่าลูกค้าติดมีจอหลังนะครับอ่ามีจอหลังแบบนี้นะครับ ก็คือสามารถนะครับต่อจอจอหลังได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ สามารถเชื่อมต่อจอหลังได้นะครับ จะเข้า YouTube ได้รวดเร็วแบบนี้นะครับ ทางช่างนะครับก็จะดำเนินการนะครับ เช็คนะครับ เสียงสัญญาณรบกวนต่างๆนะครับ มีเสียงวีดเสียงอะไรไหมนะครับ เมื่อบีบแตรนะครับ เมื่อเหยียบคันเร่งนะครับ เราจะทำการเช็ค ทดสอบนะครับ ให้คุณลูกค้านะครับ ก่อนที่รถจะออกจากร้านนะครับ เพื่อให้การใช้งานของจอ Android ที่ติดตั้งไปจากร้าน OBD Shop ของเรานะครับ ได้คุณภาพที่ดีนะครับ มีการใช้งานที่ดีไม่มีปัญหาใดๆนะครับ เราสามารถ control นะครับ ผ่านพวงมาลัยรถของรถได้เลยนะครับ เพิ่มเสียงนะครับ ลดเสียงได้นะครับ เปลี่ยน ตัวคลิปนะครับได้นะครับแบบนี้เลยนะครับไปที่ ตัวพวงมาลัยรถของรถจะสังเกตว่า คลิปที่ใช้งานได้สามารถเข้าโหมดนะครับ เปลี่ยนโหมดที่ control ที่พวงมาลัยได้เช่นกันนะครับ จะฟังเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ YouTube หรือเพลงต่างๆนะครับ ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็หน้าจอนะครับ ก็คือร้าน OBD Shop ของเรานะครับ หน้าจอคมชัดนะครับ เป็น ระบบ พี เอส ไอ นะครับตรงนี้นะครับก็คือเป็นจอ Android นะครับ เวอร์ชันนะครับ Android สิบสองนะครับ แต่ว่าเป็นล่าสุดนะครับตัวนี้จะเป็น Ram สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับ ตัวนี้จะให้การทำงานแบบที่รวดเร็วกว่านะครับ ตั้งให้ฟรีนะครับ ตรงนี้นะครับ เก็บสายเรียบร้อยเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากจะติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับ มีทุกรุ่นนะครับ ทุกรถทุกยี่ห้อนะครับ สามารถเข้ามาเลือกสเปคได้นะครับ มีตั้งแต่สเปค เจ็ด นิ้วนะครับ เก้า นิ้วนะครับ สิบ นิ้วนะครับ หน้ากากตรงรุ่นพร้อมปลั๊กตรงรุ่นนะครับ บริการติดตั้งเก็บสายให้ฟรีนะครับ ด้วยช่างที่มีความชำนาญด้านเครื่องเสียงโดยเฉพาะนะครับ ท่านใดสนใจติดตั้งจอ Android นะครับ กล้องถอยหลัง กล้องหน้ารถนะครับ และอุปกรณ์อื่นๆเกี่ยวกับประดับยนต์นะครับ แวะมาที่หน้าร้าน OBD Shop ของเราได้เลยนะครับ ร้านจะเปิดทุกวันนะครับ หยุดเฉพาะวันพุธวันเดียวนะครับ ท่านใดสนใจทักมานะครับ วันนี้ขอจบรีวิวนะครับ จอ Android ในรถ Toyota Innova นะครับ คันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจทักมานะครับ สวัสดีครับ